ผู้บังคับการกองพิสูจน์หลักฐานกลางเตรียมพิจารณาเอาผิดผู้ปลอมแปลงเอกสารราชการผลการรายงานตรวจสอบ ดี เอ็น เอ นะครับคดีฆาตกรรมวัยรุ่นในพื้นที่คันนายาวครับ เอกสารที่ระบุว่าเป็นหนังสือส่งตรวจวัตถุพยานจำนวน สิบหก รายการในคดีฆาตกรรมนายสุทธิพงษ์เชื้อแฉ่งคือหลักฐานที่บิดาของผู้เสียชีวิตนำไปให้กองพิสูจน์หลักฐานกลางตรวจสอบความถูกต้อง พลตำรวจตรีธวัชชัยเมฆประเสริฐสุขผู้บังคับการกองพิสูจน์หลักฐานกลางชี้แจงกรณีดังกล่าวนะครับว่าจากการตรวจสอบเอกสารบางรายการมีรายละเอียดที่เข้าใจยากแต่ว่าเอกสารตรวจวัตถุพยานก็ยืนยันว่าเป็นของจริงตรวจสอบกับต้นขั้วของกองพิสูจน์หลักฐานแล้วตรงกัน จึงพิจารณาเตรียมดำเนินการฟ้องร้องเอาผิดกับผู้ที่ปลอมแปลงเอกสารดังกล่าวโดยอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐาน ไทย พี บี เอส ตรวจสอบไปที่ตำรวจนครบาลคณะยาวพบว่าพนักงานสอบสวนที่ถูกกล่าวหายังไม่มาทำงานแม้จะอยู่ระหว่างการถูกตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงจากกองบังคับการตำรวจนครบาลสองซึ่งหากขาดราชการครบ สิบห้า วันก็จะมีความผิดถึงให้ออกจากราชการได้เลยครับ